สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 มาเจอกับครูปอในวิชาแรกนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 46 นะคะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภัยธรรมชาติในต่างแดน นักเรียนดูสิคะภัยธรรมชาติในต่างแดนมีอะไรบ้าง นักเรียนดูที่รูปนะคะ เขาบอกว่าภัยธรรมชาติในต่างแดนให้นักเรียนนะคะสนทนาจากภาพนะคะที่เกิดขึ้นในต่างประเทศแล้วเช็คถูกลงในวงกลมภาพภัยธรรมชาติที่นักเรียนรู้จักหรือเคยฟังข่าวนะคะนักเรียนดูภาพแรกนะคะภูเขาไฟระเบิดเห็นไหมคะ จะเป็นรูปภูเขาไฟนะคะข้างบนจะมีรูปแสงไฟสีแดงเลยนะคะแน่มีภูเขาไฟระเบิดแล้วก็จะมีลาวาไหลลงมาเลยนะคะนักเรียนนักเรียนเคยได้ยินเคยฟังข่าวเคยเห็นไหมคะถ้าเคยก็เช็คถูกไปเลยค่ะรูปที่2พายุหิมะ พายุหิมะนะคะจะเกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะ จะมีอากาศที่หนาวเย็นมากๆเลยนะคะนักเรียนเคยเห็นข่าวไหมคะถ้าเคยนะคะก็ให้นักเรียนเช็คถูกเลยค่ะ ต่อไป น้ำท่วมนักเรียนเคยเห็นไหมคะน้ำท่วม อันนี้เห็นไหมเกิดจากภัยธรรมชาตินะคะ น้ำท่วมมาถึง ท่วมบ้านท่วมรถได้เลยนะคะเคยเห็นข่าวไหมคะถ้าเคยเช็คถูกเลยค่ะต่อไปแผ่นดินไหวรูปสุดท้าย ถนน แยกออกมาเป็นหลายส่วนเลยนะคะ รถก็ไม่สามารถที่จะขับผ่านได้นะคะนักเรียนเคยเห็นข่าวไหมคะแผ่นดินไหวถ้าเคยก็ให้นักเรียนเช็คถูกเลยค่ะต่อไปกิจกรรมที่2นะคะให้นักเรียนฟัง ข้อความที่ครูปอจะพูดนะคะแล้วให้นักเรียนวาดภาพภัยธรรมชาติตามในเรื่องที่ครูปอพูดนะคะแล้วระบายสีตกแต่งอย่างอิสระเลยพร้อมหรือยังคะไปฟังครูปอพูดเลยนะคะ ฟ้าใส ดูข่าวภูเขาไฟระเบิดที่ประเทศอินโดนีเซียมีลาวาไหลลงสู่ทะเล และผ่านบ้านเรือนทำให้เกิดความเสียหายมาก ให้นักเรียนวาดรูปนะคะตามที่ข้อความครูปอเล่าให้ฟังนี้นะคะ ไปทำกันเลยค่ะ มาต่อกันในวิชาที่2นะคะนักเรียนให้นักเรียนหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะแล้วเปิดไปที่หน้า34นะคะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับดอกไม้ประจำอาเซียนนะคะดอกไม้น่ารู้นะคะให้นักเรียนระบายสีภาพดอกไม้แล้วก็เขียนคำตามรอยประนะคะ ก่อนที่จะเขียนมาอ่านตามครูปอกันก่อนนะคะ ดอกไม้ดอกแรกก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะดอกราชพฤกษ์นะคะเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยเรานะคะ ต่อไปดอกที่สองนะคะดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้นะคะดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ค่ะต่อไป ดอกซ่านชวา ดอกซ่านชวา เป็นดอกไม้ประจำชาติบรูไนนะคะนักเรียน ให้นักเรียน เขียนตามรอยนะคะแล้วก็หัดเขียนเองนะคะตรงบรรทัดข้างล่างนะคะระบายสีดอกไม้ให้สวยงามนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไป ทำกันในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูปอนะคะ ในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้เลยค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติในต่างประเทศนะคะส่วนมากในต่างประเทศนะคะเขาก็จะเจอเป็นพายุนะคะพายุทอร์นาโดนักเรียนเคยเห็นในข่าวไหมคะ จะเป็นพายุ ใหญ่เลยนะคะเขาก็จะพายุเนี่ยจะเป็นภัยธรรมชาติในต่างประเทศนะคะ สามารถพัดบ้านพัดรถนะคะ สร้างความเสียหายนะคะ อย่างมากเลยให้นักเรียนนะคะระบายสีนะคะรูปพายุนี่เลยนะคะ ระบายสีรูปพายุนี่เลยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยก็ได้นะคะ กิจกรรมนี้ถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูปอด้วยนะคะวันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ